รวงข้าวจากแปลงนาแปลงแรกที่ปาตีเมาะอูมาปลูกร่วมกับสามี มามาสุกรีลาเตะถูกเก็บไว้นานถึง ยี่สิบ ปี เพื่อแทนความทรงจำระหว่างเธอกับสามี ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์ตากใบ
เขาได้ค่าจ้างค่าจ้างไถนา หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสองหกร้อยบาท
อืม
แล้วก็แบ่งกันให้ค่าให้ค่าหกร้อยเขาหกร้อยแล้วก็ไปต่างเขาว่าจะไปตากใบไปซื้อของ
อืม
กาก็เลยฝากซื้อบายูเอเสื้อรายโยให้ลูกคนโตกาจะตามไปด้วยเขาไม่ให้ไปก็น้องเคยมาบอกว่าพี่เสีย
ตอนนั้นตอนอีกวันหนึ่งหรือยังไง
นั่นแหละ ไม่ใช่ตอนตอนวันนั้นเลย ตอนเย็น ตอนนั้นเลยก็น้องเคยถามว่าจะไปรับสุที่ปัตตานีไหม กะว่าไปไม่ได้นะมันไม่รู้ไม่มีแรง
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์วันนั้นนะคะเราเคย เอ่อเหมือนจะเรียกร้องให้มีการ ตรวจสอบสอบสวนหรือเรื่องนี้ไหมคะ
ตอนนั้นไม่กล้า <laughs> มันกลัวไปหมดเลยเพราะอยู่บ้านพ่อตากลางคืนก็ทหารมาที่หน้าบ้านใช่ไหมไม่กล้าออกไปไหน <laughs> ไม่กล้าดูแต่ในบ้าน ไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรทั้งนั้นเลยขณะคนที่บ้านจะไป ไปดูศพก็ไม่กล้าไป
เหตุผลที่ก้ายังเก็บรวงข้าวและข้าวไว้เพราะอะไรคะ
ตอนเกิดเรื่องนี่ก็ดำนาอยู่ใช่ไหม
อืมก็แต่แต่ว่ามัน
อ๋อเขาเกิดเรื่องเดือนสิบเดือนตุลา
เออเกิดเดือนสิบตุลา
พอดีจะมีนาก็เก็บเกี่ยวได้แล้วมีนาเมษา
แต่คือข้าวที่เราดำด้วยกัน
ใช่เขาทำที่เราดำด้วยกัน เขาก็เลยเก็บ
แล้วก็รวงซึ่งอันนี้ก็คือข้าวอ่ารวงข้าวที่เก็บเกี่ยว
ใช่เก็บเกี่ยว
ก้าเก็บ
ใช่กับเก็บ
แล้วก้าก็เก็บไว้
เก็บไว้
แต่ว่ามันคือความทรงจำ
ตอนสมจันทร์สมจันทร์ที่เขาพอดีเขาว่า
พอข้าวนี่ออกมาก็เก็บแบบนี้คือรวงตั้งแต่วันนั้นเหรอ
ใช่กับเก็บ
อายุยี่สิบปี
ใช่กับเก็บอย่างนั้น
คือมันคือสิ่งของเรานี้มันแทนมีคุณค่าต่อจิตใจเรา
มีคุณค่าข้าวเนี่ยเพราะมันเรากินทุกๆวันใช่ไหมพอนึกถึงเขาเวลาดำนาก็นี่เรานึกถึงเขาเลย นึกถึงเขาว่าถึงปีนี้ถ้ามีเขาเราไม่เหนื่อยนะ เราช่วยช่วยทั้งหมดเลยตอนนี้ก็ แบบรู้สึกว่าเพิ่งจะเกิดขึ้นสองสามวันมานี่เองรู้สึกอย่างนั้นถึงเวลาจะจะถึงยี่สิบปีแล้ว
เหตุการณ์สลายการชุมนุมหน้าสภ.ตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พรากสามีและพ่อของลูกในวัยสี่ขวบ และอีกคนที่อยู่ในท้องแม่เพียงสี่เดือน ทำให้เด็กสองคนเติบโตมา ยี่สิบ ปี โดยไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าพ่อ ความยุติธรรมจากการที่เธอได้ร่วมกับญาติอีก สี่สิบแปด คน ยื่นฟ้องผู้เกี่ยวข้องกับการทำให้สามีเธอเสียชีวิต เป็นสิ่งที่ลูกของเธอหวังว่าจะได้เห็นความยุติธรรมต่างหน้าพ่อ
เอ่อหลังจากวันนั้นเองกะมีลูกกี่คนคะ
สองคน สองคนคน คนโตสี่ขวบ คนเล็กอยู่ในท้องสี่เดือนตอนเกิดเรื่องอ่า
คนเล็กไม่เคยเจอหน้าพ่อเลย
ไม่เคย <laughs> ไม่เคยเขาดูใน รูปถ่ายอย่างเดียวปรึกษากับลูกกับลูกว่าจะฟ้องไหมลูกถามว่า ฟ้องเถอะแต่ถ้าแม่จะฟ้องก็ฟ้องเขา ลูกให้ฟ้อง ว่าคืนความยุติธรรมให้พ่อลูกว่าไม่เขาไม่มีทางจับได้แล้วแม่ <laughs> ว่าเขาหนีไปหมดแล้ว <laughs> เขาอ่านในข่าวนะแต่เราไม่รู้เหมือนกัน
แต่ในส่วนตัวคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วไหมคะ
ใช่ทำดีที่สุดแล้วบางทีก็ถ้า ถึงเขาไม่ได้ถูกจับถูกอะไรนะแต่ใจเราก็สบายใจขึ้นว่า คนทำผิด ถึงไม่ได้เขาคุกไม่ได้ก็สบายใจแล้วในที่สุดความคนที่ทำผิดก็ได้รับโทษนะ บางทีเขาก็อยู่ไม่เป็นสุขนะ <laughs> เราก็เสียใจมาหลายปีแล้ว อันนี้ให้เขาคิดว่าจะทำยังไงทำเขาคิดมั้ง
เพราะว่าความทรงจำเหล่านี้มันมันลบไม่ได้
ใช่ลบไม่ได้
รวงข้าวและเตารีดเป็นสิ่งของที่ปาตีเมาะนำมาร่วมจัดแสดงในนิทรรศการลบไม่เลือน ยี่สิบ ปีตากใบ โดยโครงการพิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุ จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อแทนความทรงจำที่เจ็บปวด ยี่สิบ ปีตากใบ ฐปณีย์ เอียดศรีไชย The Reporters รายงาน